รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สองเก๋าเขย่าทุ่ง สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปฐพีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
กลับมาพบสุดหล่อสองคนกันในเวลาเดียวกันนี้ทุกวันทุกวันนะฮะรายการดีๆมีสาระกลับมาให้ความรู้นะฮะกับพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชม
ครับ
กับรายการดูดีมีสาระในช่วงสองเก๋าเขย่าทุ่ง
เก๋าเขย่าทุ่ง
ผมยักษ์มังกรเจ็ดน้ำครับ
น้องมังกรเจ็ดน้ำครับ
คุณยักษ์คุณน้าวมาพบกันทุกวันทุกวันเนี่ย
หล่อขึ้นหล่อขึ้น
ทำไมมันนะ เบื่อกันไหม
โอ้ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ ข้อมูลมาจากไหนกันนะโอ้โหข้อมูลของเราสองคนเนี่ยมาจากประสบการณ์
โดยตรง
โดยตรงเลยล้วนๆนะฮะคือ
ล้วนๆ
พี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเอ๊ะไปเอาอะไรมาคุยกันนักกันหนา ทีนี้ผมสองคนเนี่ยมันอยู่ในวงการเกษตรคือเป็นอยู่ในวงการค้าขายเรื่องทั้งปุ๋ยทั้งยาเนี่ยพูดง่ายๆอ่ะตรงๆเนี่ยนะ
มันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรง
ใช่
นะฮะเพราะว่า อย่างผมไปเจอยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย1 ไร่ หว่านปุ๋ยครั้งหนึ่งเนี่ย บางครั้งเนี่ยใช้ถึง75กระสอบ75 กิโล
ลูกครึ่งไม่ใช่ลูกครึ่งสิลูกครึ่งสิ 75 กิโล
ลูกครึ่ง เขาบอกถ้ามันใส่ไม่ถึงขนาดนี้เนี่ย มันไม่ได้ไร่ละเกวียน แล้วเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ถ้าเรามีวิธีการอย่างอื่นนะ เพื่อลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลงเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรทุกคนก็จะร้องหมด โอ้ตอนนี้ปุ๋ยแพง ลงทุนสูง ราคาไม่ขยับเลย ผลผลิตไอ้ตันนึงทำได้อยู่แล้วนั่น
คือตอนนี้ทุกคนมามองที่ผลไม่ได้มองที่เหตุไง
เก๋าไม่ถูกที่คัน
ถูกต้องคือปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นข่าวที่มันเป็นกระแสสังคมเนี่ย ทุกคนมามองที่ผลหมด
ใช่
ถ้าคุณย้อนกลับมามองที่เหตุกันนิดนึงเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณไปแก้ตรงเหตุดิ
ถ้าแก้ตรงเหตุได้นะจบ
เนี่ย คือ ทุกคนเวลามาพูดกันเวลาเอามาวิจารณ์กันเวลาเอามาคุยกันสนุกปากสนุกมือโดยเฉพาะ ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีเรื่องการแชทเรื่องการให้แสดงความคิดเห็นเขาเรียกนักเลงคีย์บอร์ดอ่ะ โอ้สนุกมือไม่ใช่สนุกปากนะสนุกมือโอ้อยาก
สนุกมือ
พิมพ์เขียนอะไรที่มัน ไม่สามารถที่ออกสื่อได้เนี่ยสามารถทำได้ตรงนั้น มันกลายเป็นสังคมที่ไม่ได้มามองกันว่าเหตุผลจริงๆเป็นไง
จน แล้ว ในเรื่องของการทางด้านเคมีเกษตรก็เยอะนะ
อืม
ที่บางครั้งผมเข้าไปดูเนี่ย ไปดูในแชทในอะไรเนี่ยปรากฏว่า เฮ้ย มันจริงหรือโม้
อืม
มันจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่
เฮ้ยมันขายของอย่างเดียวเปล่า
1 เม็ด 10 ไร่
เนี่ย
อะไรวะ1 เม็ด 10 ไร่เนี่ย
1 เม็ด 1 ไร่
1 เม็ด 1 ไร่
1 เม็ด 1 ไร่ก็ ถ้าพูดกันแบบหยาบๆหน่อยขี้แตกขี้แตนแล้ว
1 แคปซูล
มันเป็นไปไม่ได้ครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่มีใครรู้ผมถามร้านค้าร้านค้ายังไม่รู้เลย
ขายไหม
แล้วถามเอาแล้ว ไม่รู้แล้วไปแนะนำได้ยังไงอ่ะ
อืม <coughs>
เขาเรียกร้องหาเอาเองอ่ะ
มันเป็นการโฆษณาไง
นี่ไงกระแส
ชวนเชื่อเป็นกระแส
เป็นกระแส
อยากลอง
แล้วก็
ลองเสร็จเป็นไง
ก็แห้ว
พับเสื่อกลับบ้านหมดแล้วนะฮะซึ่ง
ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ค่อยมีแล้วใครไปหลงเชื่อก็เหนื่อย
อันนี้เราจะไปโทษร้านค้าก็ไม่ได้ร้านค้าบอกลูกค้าจะเอาอ่ะ
ใช่
ก็จริง นะเขาก็ต้องหามาขาย
ครับเพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมเสพสื่อเนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องคิดนิดนึง คือเราไม่ได้ว่านะแต่เราอยากจะบอกจากใจของสองเก่าเลยว่าต้องคิดนิดนึงว่ามันเป็นเหตุเป็นผลจริงไหม
อย่างเป็นเราเนี่ย อย่างเป็นผมเนี่ยหรือคุณยักษ์เนี่ย อันดับแรกเลย โอ้แม่งหลอกแล้ว พูดกันตรงๆเลยนะ
อ่ะ เฮ้ยคุณน้าผมมีข้าวเม็ดหนึ่งกินเม็ดเดียวอิ่มเลย
โอ้หลอกยังไงก็หลอก เนี่ย นะ แล้ว พอเรายิงคำถามกลับไปถึงเกษตรกร เฮ้ย ต้นไม้มันต้องการปุ๋ยปุ๋ยคืออาหาร
อืม
แสงแดดพอได้รับปุ๋ยไปแสงแดดมาสังเคราะห์ เพื่อให้ปุ๋ยนะเปลี่ยนมาเป็นแป้งเป็นพลังงานเป็นโปรตีน
ก็ว่ากันไปตามระบบเขา
แล้วไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้เอาไม่รู้แล้วซื้อมาได้ไง ก็เห็นเขาใช้กันโอ้โห
นี่ไง มันต้อง มีการคิดวิเคราะห์ด้วย คืออย่าไปคิดว่า เอามาใช้อย่างเดียวตามที่เขาโฆษณาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่
แรกๆนะคุณยักษ์
อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกให้พี่น้องท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเอาไปวิเคราะห์นิดนึง คือได้อะไรมาแล้วลองวิเคราะห์
ใช่
แต่แม็กซาโก้อย่างของแม็กซาโก้เนี่ยเราเป็นของจริงอย่างเงี้ย
พูดกันตรงๆว่ากันซื่อๆ
บอกเลยดีอันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีอันไหนดีเราก็จะบอกว่ามันเป็นมายังไง
คือถ้าไม่ดีเนี่ยบริษัทเขาจะไม่คัดเข้ามาขาย
ถูกต้อง เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของ ข้อมูลที่พี่น้องเกษตรกรจำเป็นที่จะต้องมีและต้องหา
รับรู้
ให้มันเหมาะสมกับยุคเกษตรกร 4.0 ที่เราคุยกันไว้นะในตอนที่แล้ว1ตอนแล้ว
ถูกต้อง หรือบางคนมีข้อมูลค้างคาอยู่ในใจว่ามัน พอคุณยักษ์คุณนาวพูดมาเอ้ย ใช่มันแล้วมันจะใช้ได้ไหมว่ามันจะเอาไปปฏิบัติได้ไหมอันเนี้ยโทรเข้ามาคุยกัน
หรือ add ไลน์ผมก็ได้เดี๋
ยักษ์ใหญ่ไทยแลนด์น่ะ
ยวทางทีมงานเขาคงขึ้นวิ่งให้ดูถ้าใครที่ add ไลน์มาได้แสดงว่าเป็น generation ที่2ที่3แล้ว เนี่ย
ก็ไม่แน่อาจจะ generation ที่หนึ่งก็ได้ลูกหลานไปสอนไง
อาจจะแปลกใจผมมีพี่น้องเกษตรกร add ไลน์เข้ามาคุยนะใครไม่เคยเห็น
อ๋อ เออ
คุยไปก็สวัสดีครับ
เออ
เสร็จปั๊บ ฟังกี้ใช้ยังไง
อืม
เนี่ยรู้แล้วมาจากไหนเนี่ย
เออ
เราก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าฟังกี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
มาพูดถึงฟังกี้เนี่ยผมย้ำอีกนิดนึงตอนนั้นข้อมูลไม่ได้ให้ไป ฟังกี้เนี่ย ฉีดซ้ำบ่อยๆได้เลย
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ โรคเนี่ยก็ดื้อได้นะครับ ไม่ใช่ดื้อไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน
แต่
มันจะมีการต่อต้าน
มีสิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งที่ให้ตังค์บ่อยๆแล้วยังดื้ออยู่อะ
มาอย่างไงวะเนี่ย ให้ตังค์
ภรรยา <laughs> ให้ตังค์ทุกเดือนเลยยังดื้อเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> แต่ฟังกี้ไม่ดื้อ
ฟังกี้ไม่ดื้อแล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีสี
นะฮะฉีดไปเลยชื่อ
ฉีดซ้ำๆฉีดบ่อยๆฉีดต่อเนื่องฉีดเป็นระยะเวลานานก็ได้เพราะว่าฟังกี้คือยาฆ่าเชื้อ นะฮะเป็นยาฆ่าเชื้อ ฉีดไปเมื่อไหร่ก็ฆ่าทุกโรคทุกเชื้อ
ใช่ นะในหัวข้อเรื่องเกษตรกรยุค 4.0 เนี่ยก็คือมันเหมาะสมกับนโยบาย
ครับ
Thailand 4.0
อืม
นะซึ่งเศรษฐกิจจะยั่งยืนด้วยนวัตกรรม
อืม
ในการภาคการเกษตรเนี่ยจะเป็นข้อแรกของทางนโยบายแผนหลักของเขาเลยที่จะต้องพัฒนา
อ่า
ในแผนการพัฒนาเนี่ยก็ยังมีข้อย่อยในเรื่องของ
เพราะ
เราจะพัฒนาการเกษตรยังไง
อืมอืมอืม
นะฮะอย่างตอนที่แล้วเราบอกไปแล้วว่าเขาจะต้องทำให้การเกษตรกรเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายที่สุด
อันนี้คือการเข้าถึงข้อมูล
การเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คืออินเทอร์เน็ต
อ่า
ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตทำยังไงก็มีศูนย์กระจายชุมชนอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ
อืม ครับ
ศูนย์ให้ความรู้ห้องสมุดประชาชน
อืม
อันเนี้ยเขาจะต้องส่งเสริมเพื่อให้เกษตรกรหาข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ครับ
การหาข้อมูลในห้องสมุดเนี่ยก็จะมีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์ให้แน่นอนหรือถ้าไม่ถนัดก็ไปเปิดค้นจากสมุด
อืม ครับ
หนังสือ
หนังสือ
นะฮะซึ่งจะเป็นเอกสารแนะนำต่างๆ
อืม
นะครับแผ่นพับใบปลิวซึ่งทาง ราชการเขาคงทำให้
ครับ
แต่ว่าถ้าค้นหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะง่ายมากแล้วข้อมูลอยู่ในนั้นค้นเท่าไหร่ก็ไม่หมด
อืม ครับ
นะฮะมันก็จะตรงกับความต้องการของเราสูงสุด
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ ข้อมูลจะต้องเข้าถึงเกษตรกรอย่างทั่วถึง
อืม
ทีนี้การเข้าถึงข้อมูลเกษตรกรอย่างง่ายๆเนี่ย ยุคลูกยุคหลานเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย
ครับ
จะเป็นรุ่นที่สามารถที่จะหาข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะคุณน้าเคยบอกว่าเอามือถือเอาคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆอ่ะ
อืม
มาไว้ในมือถือเครื่องเล็กๆอ่ะ
อ่า
กดได้ตลอด
ใช่
อย่างยุคปัจจุบันเนี่ย ยุคก้มหน้า
อืม
สังคมก้มหน้าไปที่ไหนที่ไหนก็
อืม
นะ กินข้าวยัง กินแล้ว กินอะไรมั่งมีอะไรให้กินมั่งก็ลงมาดูทีก็นั่งอยู่ข้างๆ <laughs> ก็จะเป็นลักษณะเนี้ย มันจะอยู่บ้านเดียวกันยัง ต้องแชทคุยกันมันบางทีมันน่าคิดแต่ก็เป็นการพัฒนาซึ่งมันมีทั้ง
ฝึกมือฝึกมือ
มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย เราต้องนำมาใช้เราเลือกเอาข้อดีมาใช้
แต่พี่น้องเกษตรกรอย่าไปก้มหน้าทำนาไปด้วยทำสวนไปด้วยทำไร่ไปด้วยก้มไปด้วยไม่ดีนะครับ
นะ ขับรถไถ
เดี๋ยวตกคลอง
พี่ขับรถไถใจคอไม่ดี
นี่
ไอ้หนุ่มรถไถหนุ่มรถไถเพลงนี้เพราะมากเลย นี่ก็จะเป็น
ข้อมูลที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้
ข้อมูลที่เราจะต้อง ค้นคว้าหาข้อมูลนะก่อนที่จะค้นคว้าหาข้อมูลต้องฟังสองเก๋าก่อนว่า จะต้องเปิดหูเปิดตาเปิดใจก่อนนะ นะอย่างที่คุณน้าเคยบอกว่าใช้ปุ๋ย75กิโลต่อไร่เนี่ยลองไปแนะนำว่าใช้ทำไม75ก็เคยใช้อย่างเงี้ย
โอ้ใช่ เนี่ยถ้าเจอสภาพแบบนี้นะปัญหาที่ผมรู้เลย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งคุยเลยปัญหาเรื่องดิน ดินมีปัญหาแน่ สังเกตง่ายๆถ้าอยากจะรู้เนี่ยนะฮะพี่น้องเกษตรกรลองถอนต้น ที่อะไรก็ได้ที่ปลูกอยู่เนี่ย โดยเฉพาะพืชอายุสั้นเนี่ยนะจะแสดงออกมาได้ชัดเจนมากที่สุด ถอนขึ้นมาถ้ารากขดอยู่กระจุกไม่แผ่กระจายใหญ่ๆนะเพราะว่า รากเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้า ทรงต้นไปถึงตรงไหนเนี่ย กอไปถึงตรงไหนเนี่ยรากมันจะต้องแผ่เกินออกไปนิดหน่อย แต่ว่าถ้า มันไม่แตกกอแตกกอไม่ดีมีระยะระหว่างต้นเหมาะสมแล้วแล้วรากยังกระจุกเล็กๆไม่แตก นะฮะคือปัญหาเจอปัญหาเรื่องดิน ถ้าเจอปัญหาเรื่องดินแบบเนี้ยเราก็เอาใส่ปิ๊งเข้าไปแก้ไข
เอางั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ
ครับ
สนับสนุนโดย B2U ใช้แทนปุ๋ยยูเรียในนาข้าว ประหยัดมากกว่าครึ่งต้อง B2U
และสายปิ๊งสูตรรวยเงินล้านสถานทุ่ง ย่อยฟางสร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืช ต้องสายปิ๊ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้
สองเก๋าเขย่าทุ่ง